ภาวะเศรษฐกิจถดถอย คือจังหวะลงทุนในกองทุน MUBOND กองทุนตราสารหนี้สหรัฐคุณภาพดี ราคาไม่แพง การันตีโดย Morningstar สี่ ดาว และ Morningstar Bronze Medal กองทุน MUBOND เน้นลงทุนในตราสารหนี้สหรัฐคุณภาพสูง ที่มีความน่าเชื่อถือ อยู่ในอันดับที่สามารถลงทุนได้ หรือ Investment Grade รวมถึง Mortgage Backed Securities หรือ เอ็ม บี เอส และ Asset Backed Securities หรือ เอ บี เอส ซึ่งออกหรือรับประกันโดยรัฐบาลอเมริกา องค์กรภาครัฐ องค์กรเอกชน หรือบริษัทที่ดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจในประเทศสหรัฐอเมริกา โอกาสลงทุนในตราสารหนี้สหรัฐคุณภาพสูง ผ่านการลงทุนในกองทุน ยู เอส Aggregate Bond Fund โดย JPMorgan Asset Management ลงทุนอย่างกระจายความเสี่ยงในตราสารหนี้สหรัฐมากกว่า สองพัน ตัว ด้วยเครดิตเรตติ้งเฉลี่ย ดับเบิล เอ จึงมีความเสี่ยงต่ำ โดยเฉพาะเมื่อเศรษฐกิจชะลอตัวลงแรง โอกาสในการได้รับผลตอบแทนที่ดีกว่าดัชนีตลาดตราสารหนี้คุณภาพสูง โดยมี track record ที่สร้างผลตอบแทนส่วนเพิ่มอย่างสม่ำเสมอทุกปี กองทุนหลัก ยู เอส Aggregate Bond Fund บริหารจัดการโดย JPMorgan Asset Management ผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดตราสารหนี้ มีทีมบริหารการลงทุนที่มีประสบการณ์สูง มีการบริหารความเสี่ยงตลอดกระบวนการลงทุนทำให้มีการจำกัด downside risk เมื่อเทียบกับเกณฑ์มาตรฐาน จุดเด่นของกองทุน MUBOND ลงทุนในตราสารหนี้สหรัฐคุณภาพสูง ได้ประโยชน์โดยตรงจากดอกเบี้ยนโยบายสหรัฐ ซึ่งประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ลงทุนใน Treasury พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ Agency เอ็ม บี เอส ตราสารหนี้ที่มีสินเชื่อที่อยู่อาศัยเป็นหลักประกัน และมีรัฐบาลค้ำประกันทั้งทางตรงและทางอ้อม และ Corporate Bond หุ้นกู้เอกชนคุณภาพสูงของสหรัฐ อายุเฉลี่ยของพอร์ตการลงทุนอยู่ที่ประมาณ หกจุดสาม ปี ซึ่งผู้ลงทุนจะได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงมากกว่าการลงทุนระยะสั้น อันดับเครดิตเฉลี่ยของพอร์ตเท่ากับ ดับเบิล เอ ซึ่งมีโอกาสผิดนัดชำระหนี้ต่ำ และทนทานต่อการเผชิญภาวะเศรษฐกิจถดถอย ความผันผวนของกองทุนต่ำกว่า Bloomberg ยู เอส Aggregate Index Benchmark ในช่วงเศรษฐกิจชะลอตัว หรือถดถอย กองทุนหลักสามารถสร้างผลตอบแทนได้อย่างโดดเด่น การันตีโดย Morningstar สี่ ดาว และ Bronze Medal กองทุนหลักสามารถสร้างผลตอบแทนสูงกว่า Benchmark อย่างสม่ำเสมอทุกปี ตั้งแต่ปี สอง พันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
อัตราผลตอบแทนตราสารหนี้ของกองทุนหลักอยู่ในระดับสูงสุดในรอบ ห้า ปี
มีการกระจายความเสี่ยงต่ำเมื่อเทียบกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย
กองทุน MUBOND มีมูลค่าที่น่าสนใจในการเข้าลงทุน เนื่องจากทิศทางดอกเบี้ยในอนาคตมีความชัดเจน และมีโอกาสให้ผลตอบแทนที่ดี
ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุน